ฝันสลายเลยนะ โชต้าเปิดใจหลังเจ็บจากเกม Liverpool ชนะแมนซิตี้อดไปฟุตบอลโลกปี 2022 ในครั้งนี้ วิเคราะห์โอกาสจบท็อปโฟร์ของ Liverpool ก่อนจะพักเบรกฟุตบอลโลกในครั้งนี้นะ ดาวรุกเจ็บกันเยอะกำลังเสริม Liverpool อาสาแก้ปัญหาชี้2สิ่งที่ควรทำหลังชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ ถูกใจเซาเกตเป็นอย่างมากตัวละครลับ Liverpool สาวแววจะติดโผติดทีมชาติอังกฤษในการลุยฟุตบอลโลกปี 2022 ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ความฝันพังทลายลงเรื่องกองหน้า Liverpool เปิดใจหลังเจ็บหนักจากเกมพรีเมียร์ลีกที่เฉือนชนะซิตี้อดลุยฟุตบอลโลกปี 2022 ซึ่งทางดิโอโก้โชต้ากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวหลังได้รับการยืนยันจาก Liverpool ทีมอันดับ 8 ทีมอังกฤษนะว่าต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อน่องจนถึงช่วงปลายปีนี้เป็นอย่างน้อยและก็พลาดโอกาสที่จะไปลุยฟุตบอลโลกปี 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 20 พฤศจิกายนถึง 18 ธันวาคมนี้อย่างแน่นอนอยู่แล้วหลังมีอาการจากเกมล่าสุดที่เปิดบ้านชนะแมนซิตี้เป็นต่อ0เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาส่วนด้านตีโก้โชต้าเองก็เปิดใจผ่านโซเชียลมีเดียของตนเองแต่ว่าหลังจากค่ำคืนนี้อันแสนสุขของผมที่แอนฟิลด์มันได้จบลงไปแล้วแบบที่เลวร้ายที่สุดในนาทีสุดท้ายหนึ่งในความฝันของผมที่ไปเล่นฟุตบอลโลกต้องพังทลายลงแต่ผมเชื่อว่าจะได้รับการสนับสนุนจากคนภายนอกเป็นอย่างมากโดยสโมสรและก็ประเทศชาติอีกครั้งและผมจะต้องต่อสู้เพื่อจะกลับมาโดยเร็วที่สุดคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายอย่างแน่นอนในครั้งนี้ ทางนี้ Liverpool นะฮะยังมีผู้เล่นบาดเจ็บรวมกันแล้วทั้งหมด 7 รายเท่าเดิมประกอบไปด้วยเจโก้โชตา ลุยดิอาส อิบราฮิมาโกนาเต้ โชเอลมาจิฟ นาบิเกตา อเล็กออกเล็กเชมเบรน และก็อาชูเมโล ซึ่งรายหลังสุดนั้นเพิ่งจะลงเล่นได้เพียงแค่1นัดในฐานะตัวสำรองในช่วงท้ายเกมนับตั้งแต่ยืมตัวมาจากทางจูเวนตุสก่อนจะปิดตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาส่วนในค่ำคืนวันนี้เวลา 01:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย Liverpool อันดับ 8 ที่มีทั้งหมด 13 แต้มจะลงเตะพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์เปิดบ้านต้อนรับเวสต์แฮมอันดับที่ 13 ที่มีทั้งหมด 11 แต้มในครั้งนี้ หงส์แดง Liverpool แข่งไปแล้วทั้งหมด 9 นัดมี 13 แต้มห่างจากท็อป 4 6 แต้มซึ่งมีคิวนัดกลางสัปดาห์กับทางเวสต์แฮมในคืนวันนี้ก่อนหน้านี้นายใหญ่หงส์แดง Liverpool บอกว่าการลุ้นแชมป์ปีนี้จบลงไปแล้วแต่ยังเหลือพื้นที่ UCL ให้ได้ลุ้นกันอยู่เพราะเมื่อเหลียวมองไป 5 เกมในมือในตอนนี้มีโอกาสสูงมากเลยนะที่จะไปลุ้นติดท็อป 4 ก่อนที่จะเปิดทางให้กับทางฟุตบอลโลกในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนที่ถึงนี้ โดยมาถึงตรงนี้หลายคนคงจะมองว่าเพ้อหรือเปล่าเนี่ย เพราะโอกาสที่ทั้งไบรตันและก็ Manchester United นิวคาสเซิลและก็ chelsea จะพลาดอย่างน้อย 2 เกมจากนี้ไปเป็นไปได้ยากมากเลยนะ อีกทั้ง Liverpool เองก็จะมีเกมใหญ่ในมืออีกหนึ่งเกมนั่นคือ การเจอกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งในฤดูกาลนี้แข็งแกร่งเอาเรื่องโดยเช่นกัน และไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ที่จะบอกว่าหงส์แดง Liverpool ผู้อหังการจะเก็บได้ถึง 15 แต้ม และทะยานไปรั้งท็อปโฟร์วันแล้วก็มาไล่เรียงกันพร้อมๆกันดีกว่าว่าจะมีปัจจัยอะไรกันบ้างในค่ำคืนวันนี้ เริ่มจากนะฮะหนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน เปิดโปรแกรม 5 เกมของ Liverpool กันก่อน โดยกันนี้ก็จะมีนัดที่ต้องเจอกับทางเวสต์แฮมเมื่อว่าเดวิดมอยแม้ว่าจะพาทีมทำผลงานในบ้านได้อย่างน่าพอใจก็จริง แต่เกมนอกบ้านยังเป็นปัญหาพอสมควร เพราะจากผลงานนอกบ้านในรายการนี้ 5 เกมชนะไป 1 เสมอ 1 แพ้ไปอีก 3 อีกทั้งนับตั้งแต่ปี 2011 ธันวาคมปี 2016 เวสต์แฮมไม่เคยเอาชนะ Liverpool ได้ที่แอนฟิลด์เลยแม้แต่เกมเดียว นั่นยิ่งตอกย้ำนะว่าเกมนี้ก็ไม่น่าจะพลาด 3 แต้ม นี่ยังไม่รวมผลงานที่โค่นเรือใบสีฟ้าที่สนามแห่งนี้มาได้ เพิ่มสถิติไม่แพ้ทีมใดในแอนฟิลด์เป็นทั้งหมด 28 เกมไปแล้ว ต่อมานัดที่ต้องเจอกับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยกันนี้ไปเยือน ทีมน้องใหม่ที่มีดีแค่ความสดของเหล่านักเตะ แต่ผลงานกลับไม่ได้เป็นอย่างตั้งใจ แม้ว่าจะไม่ได้เคยเจอกันในเกมพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของเจเกนคอฟแต่ด้วยวรรณะและก็คุณภาพของผู้เล่นเหนือกว่าแทบทุกตำแหน่ง นี่ยังไม่นับรวมสถิติที่เป็นทีมเสียประตูมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของพรีเมียร์ลีกและก็ยังเป็นทีมที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นคงไม่ได้มีอะไรที่จะมาขวางกั้นให้หงส์แดง Liverpool เก็บ 3 แต้มได้อย่างแน่นอน ต่อมาก็จะเป็นนัดที่ต้องเจอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะในบ้าน หนึ่งในทีมที่ผีเข้าผีออกรั้งอันดับที่ 15 ของตารางคะแนน มีทั้งหมด 9 แต้ม ซึ่งถือว่าอยู่ในโซนอันตราย ที่จะต้องหนีตกชั้น ปัญหาของนกยูงทองณเวลานี้ก็คือ เรื่องของการจบสกอร์ ที่แม้ว่าจะได้ศูนย์หน้าแพทริกแบมฟอร์ดกลับมาจากอาการบาดเจ็บก็จริงนะฮะ แต่จากเกมล่าสุดสิ่งที่เจ้าตัวนั้นขาดไปก็คือความมั่นใจและความฟิต ฉะนั้นตัวทำสกอร์จึงตกไปอยู่กับนักเตะแดนกลางซะเป็นส่วนใหญ่ ครั้งล่าสุดที่หงส์แดงแพ้ในบ้านให้กับทางเจ้านกยุงคือเมื่อ 13 เมษายน ปี 2001 นี่ยังไม่นับรวมสถิติที่เจอกับนัดตั้งแต่เลื่อนชั้นมาพรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุดเมื่อปี 2020 เจอกันที่แอนฟิลด์ 2 เกม หงส์แดงชนะไปทั้ง 2 เกม แถมยังยิงไปถึง 10 ประตูจาก 2 เกมร่วมกันอีกด้วย คงไม่ต้องบอกนะว่าผลการแข่งขันในเกมนี้จะออกไปฝั่งไหน ต่อมานัดท็อตแนมฮอตสเปอร์นัดไปเยือน นี่คือเกมที่ยากที่สุดในบรรดา 5 เกมที่มีในมือ เพราะผลงานในบ้านไก่ทอง 5 เกม ยังไม่แพ้หรือเสมอแม้แต่เกมเดียว โดยรูปแบบการเล่นที่เน้นเรื่องความแน่นอนของอันโตนิโอคอนเต้ ไม่ได้ก็ไม่เสียทำให้ทีมนั้นเน้นเกมรุกจะต้องเปิดเกมเข้าใส่ซึ่งนั่นจะทำให้เขาเข้าทางมากยิ่งขึ้นฉะนั้นนี่เป็นเกมที่นายใหญ่หงแดงจะต้องงัดแผนที่ใช้โค่นแมนซิตี้มาใช้งานโดยไม่ต้องให้วิงแบ็กเติมเกมรุกเน้นบอลจากหลังไปหน้าไม่ผลีผามแต่ก็มีบางเหยียนหงแดง Liverpool แพ้กับทางสเปอร์แค่เกมเดียวแม้ว่าต้องเจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วจะกินกันไม่ลงทั้ง2เกมก็ตามแต่นี่คือเกมที่เดิมพันสูงฉะนั้นเกมนี้อาจจะออกไปได้ทั้ง3หน้าแต่จากสถิติที่ไม่เคยโกหกก็ไม่แน่นะว่าอาจจะเก็บ3แต้มสำคัญในเกมนี้ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะ และนัดสุดท้ายนัดต้องเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันในบ้านในครั้งนี้นี่เป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ทีมนักบุญเริ่มต้นด้วยฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่แบบนี้แข่งทั้งหมด10นัดมีทั้งหมด8แต้มแถมสภาพทีมก็ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นักยิ่งเกมนอกบ้านยิ่งแล้วกันใหญ่จาก5เกมเก็บใช้ได้เพียงแค่1เกม1เกมที่ว่านั้นคือการเอาชนะเลสเตอร์แบบหวุดหวิดไป 2-1 เมื่อเหลียวมองสถิติที่มาเยือนสนามแห่งนี้เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะที่สนามแห่งนี้ได้ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 25 มกราคม ปี 2017 หลังจากนั้นก็ไม่เคยได้เห็นชัยชนะอีกเลยแม้แต่เกมเดียวที่สนามแห่งนี้ยิ่งสถานการณ์เป็นแบบนี้ยิ่งทำให้ต้องเป็นงานที่ยากอย่างมากสำหรับเกมนี้ของทีมนักบุญกว่าจะกลับมาคืนฟอร์มได้ก็คงจะช่วงหลังปีหน้านู่นนะครับเพราะนั่นคือสถิติที่ดีของนักบุญที่ทำให้รอดตกชั้นมาหลายครั้งหลายขาแล้ว จะมาข้อที่2โปรแกรมทีมคู่แข่งแย่งท็อปโฟร์นะ chelsea นี่คือทีมที่รั้งอันดับ 4 ของตารางคะแนนณเวลานี้เก็บไปทั้งหมด 19 แต้มจาก 9 นัดแต่โปรแกรมที่เหลือก็ต้องไปตามตัดกันเองทั้งนั้นนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเป็นผลดีอย่างมากกับทาง Liverpool นอกจากนั้นยังจะต้องเจอกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลจาก 15 แต้มที่น่าจะได้สิงห์บลูอาจจะเก็บได้เพียงแค่ 6 แต้มก็เป็นได้โดยสิงห์บลูมีโปรแกรมที่ต้องตัดกันเองดังต่อไปนี้เริ่มจากนัดที่ต้องเจอกับทางแมนยูวันที่ 2 ตุลาคมเจอกับทางไบรตัน 29 ตุลาคมและเจอกับทางนิวคาสเซิลวันที่ 13 พฤศจิกายน ต่อมาคู่ของแมนยูปีศาจแดงเป็นทีมเดียวที่เป็นโปรแกรมที่เหลือจากนี้ไปอีก 5 เกมถือว่าไม่หนักมากเพียงแค่จะต้องเจอกับทางสเปอร์ที่เป็นเกมที่หนักและก็อาจจะช่วย3แต้มสำคัญได้แต่เมื่อดูองค์รวมที่ผีเข้าผีออกของปีศาจแดงณเวลานี้ก็ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่นักสำหรับทีมที่มีวันหน้าต่ำกว่าโดยมาตรฐานของทีมในพรีเมียร์ลีกและก็สภาพทีมณเวลานี้จาก 15 คะแนนอาจจะเก็บได้เพียงแค่ 6-7 แต้มเท่านั้นก็เป็นได้ ต่อมาคู่ของนิวคาสเซิลโดยมี2เกมใหญ่ที่ต้องเจอกันนั่นก็คือ chelsea และก็อาร์เซนอลหากมองจากสภาพทีมและก็ผลงานณช่วงเวลานี้อาจจะเป็นหนึ่งในทีมที่เอาชนะปืนใหญ่ก็เป็นได้และมีโอกาสสูงมากที่จะเบียดขึ้นไปรั้งท็อป 4 ใน 5 เกมต่อจากนี้โดยเหตุผลที่ว่านอกจาก2บิ๊กทีมแล้วทั้งแอสตันวิลล่าและก็เซาแธมป์ตันและคริสตัลพาเลซสาริกาดงน่าจะเก็บ 9 แต้มได้เต็มในครั้งนี้ และสุดท้ายไบรตันจาก 5 เกมในมือมี 3 เกมใหญ่รออยู่ทั้งแมนซิตี้ chelsea และก็อาร์เซนอลไม่ใช่งานง่ายเลยนะคะสำหรับนายใหญ่อย่างดาเชอร์บี้ที่แม้ว่าจะไม่ได้เน้นรับสวนกลับเหมือนกับทางเกรแฮมพอตเตอร์แต่การเจอกับบิ๊กทีมทั้ง 3 โอกาสเก็บ 9 แต้มเต็มคงถือว่ายากพอสมควรฉะนั้นอีก 2 เกมที่ต้องเจอกับน้องใหม่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรกับ 3 แต้มน่าจะเก็บได้สัก 3-6 คะแนนหรือเลวร้ายมากกว่านั้นอาจจะเก็บได้เพียงแค่ 3 แต้มก็เป็นได้เช่นเดียวกันโดยสถานการณ์ของทั้งโปรแกรมที่เหลือทาง Liverpool และของคู่แข่งแย่งท็อปโฟร์น่าจะพอมองภาพกันออกแล้วนะว่าโอกาสที่หงแดงจะทะยานไปจบท็อปโฟร์นั้นมีสูงมากอย่างมากมายหรือไม่ก็อาจจะจบที่อันดับที่ 4 ก็เป็นได้ก็น่าจะจบอันดับที่ 5 ได้เหมือนกันนะเพราะนอกจากโปรแกรมที่เหลือและสถิติหลายอย่างไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ฉะนั้นเกมที่ต้องเจอกับทางขุนค้อนเวสต์แฮมเนี่ยจะต้องเก็บ 3 แต้มได้เท่านั้นในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ